หน้าแฟนเพจอื่นๆเพื่อให้ แฟนคลับที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมบุญในพิธีแต่นะครับร่วมบุญทางออนไลน์ได้ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับเป็นบุญใหญ่ประจำปี 2568 ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อเอกแม่หน่อยและก็คณะผู้บริหารนะครับเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ สำหรับคอนเสิร์ตนะครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจทางคณะผู้บริหารนะครับจึงได้ประกาศจัดคอนเสิร์ต นะครับ ในวันที่2นะครับพฤศจิกายนนะครับสถานที่เดิมนะครับ เพื่อให้ พี่น้อง ชาวหนองคูชาวอำเภอเมืองนะครับแล้วก็พี่น้อง FC ได้รับชมคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคเรื่องฝนฟ้าไม่เป็นใจทำให้ไม่สามารถทำการแสดงได้บอสโจและก็คณะบริหารจึงได้มีจัดคอนเสิร์ต ขึ้นอีกครั้งนะครับขึ้นใหม่ทดแทนเมื่อคืนก็คือวันที่2นะครับพฤศจิกายนเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมได้ที่สนามโรงเรียน บ้านหนองคูนะครับ ท่านใดที่จะต่อยอดนะครับจะซื้อรถจักรยานยนต์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เรียนเชิญได้ที่หน้าโต๊ะหมู่นะครับตอนนี้น้องอิ๋งก็ยังมีอั่งเปาให้กับ FC ทุกท่านอยู่นะครับ <laughs> ถ้าท่านใดประสงค์ต่อยอดกฐินนะครับสามารถนำมาใส่ที่บาตรกับท่านพระอาจารย์พระปลัดบุญหนุนได้นะครับหรือท่านใด จะกราบสักการะขอพรหลวงพ่อเสือ ญาณสัมปันโน วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มา ร่วมบุญนะครับกับพี่น้อง FC นะครับให้ทุกท่านได้กราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับรวมไปถึงหลวงพ่อก็มีวัตถุมงคลนะครับมอบให้กับพี่น้อง FC อีกด้วยเช่นกันนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ นะฮะ เมื่อ รับอั่งเปากับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับเรียนเชิญมา รับวัตถุมงคล นะครับกับหลวงพ่อเสือ ด้วยความเมตตา ของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างยิ่งนะครับเป็นวัตถุมงคลเพื่อความเป็นสิริมงคลรับกับมือหลวงพ่อนะครับ ขลังยิ่งแล ต่อแถวเข้ามาได้เลยนะครับ รวมไปถึงสามารถถวาย ปัจจัยบูชากับหลวงพ่อได้นะครับเรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะครับค่อยๆต่อแถวเข้ามา นอกจากจะได้บุญใหญ่แล้วนะครับยังได้วัตถุมงคล นำไป บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทุกๆท่าน นะครับในการจัดงาน กฐินสามัคคีนะครับโดยน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อเอกแม่หน่อย FC ชาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ คณะศรัทธาสาธุชนจากทุกๆสายนะครับได้ร่วมบุญใหญ่เป็นอีกหนึ่งครั้ง นะครับเพื่อบำรุงอารามบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่ง บุญกฐินนะครับ1ปีมีเพียง1เดือน1วัดมีเพียง1ครั้ง นะครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็เป็นชาวหนองคูชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ นำพาพี่น้อง FC ทุกท่านได้ กลับมาพัฒนาบ้านเกิดนะครับทั้ง วัดหนองคูทั้งสถานศึกษารวมไปถึง เพื่อการสาธารณกุศลอื่นๆนะครับ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพี่น้อง FC มาโดยตลอดนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งกับคณะผู้บริหารกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งมาณโอกาสนี้ครับเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมรับประทานอาหารนะครับก่อนที่จะได้เดินทางกลับ นะครับ ที่ทางวัดหนองคูได้จัดเตรียมไว้ทางโรงครัวนะครับรวมไปถึงขออนุโมทนาบุญกับ โรงทานทุกๆสายทุกๆคณะนะครับที่มาจัดตั้งโรงทานให้กับ ผู้เข้ามาร่วมพิธีนะครับขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ครับ
800คนละครึ่งบ่มีเด้
เอาเงิน200ให้เรา เดี๋ยวมันจะโอนให้ พอดีก็มีเงินโอนเหมือนกันไม่มี100เดียวไม่พอจ้ะ คนจะเอาเงินให้200ใครมีเอามาให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นโอนให้ เดี๋ยวเพิ่นโอนคืนให้ค่ะ พอดีเจ้าของก็มีโอนเหมือนกันอยู่เครื่องนี้ Yeah. I am sorry.
I give you already how
Very good.
Oh, so get change?
อยากรวยทางนี้มาแก้นะ
ผู้ใดอยากรวยมาเด้อค่ะทางนี้ซองแดงยังเหลืออยู่จ้า พ่อโจกับพ่อนนท์มาได้เอาเลยค่ะ ปกติปีที่แล้วพ่อนนท์กับพ่อโจเหมาไปคนละเป็นผืน
พ่อสุดท้ายก็ได้ดอกจุ้งไว้พ่อสุดท้าย พ่อนนท์น่ะ
จงไว้จงไว้
โอเค
มันขอนอยู่ขาหลังตัวมันขอนหลังมันขอนอยู่ท้าย
สองใบใช่ไหมคะ โอเค
ไอคิวกินไอติมกับพ่อไหมนะ
Thank you.
เบย
เออทอนไหมคะ
หันหน้ามาหันหน้ามา
Thank you.
ไม่เข้าใจว่าโอนเงิน พอดีไม่มีเงินสดเหมือนกัน
ขอบคุณครับ ใจดี
จะไปค่ะแม่
คนไทยใจดีบอก
อย่าลืมเด้อค่ะ วันที่ 2 เฮามีคอนเสิร์ตสาวน้อยอยู่เด้อค่ะเด้อ มีทั้งวงหนึ่งวงสองนะคะ พ่อโจจัดหนักจัดเต็มนะคะ
FC น้อง
ผู้ใดบ่มีอันค่าเข้าบัตรเข้างานกับเมานะพ่อโจได้เด้อค่ะ
120 บาท
แต่ว่าบ่มีคนละเคิ่งนะคะเด้อ
I already did.
จับไปค่ะ
ใครจะโชคดี
สาธุผู้ใดมาร่วมบุญนะคะขอให้โชคดีเด้อค่ะเด้อ เอาแม่ใบหนึ่งก่อน เดี๋ยวหาเงินให้กันเด้อค่ะ ใบหนึ่งทอนที่ไหนนะ ทอน 800 บ่ นับแม่ นับทอนอยู่เนี่ย เอาคุณแม่หนึ่งใบใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ มาเด้อค่ะผู้ใดอยากถือลอตเตอรี่ทางนี้มีขายอยู่เด้อค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งจากหมอลำมาเป็นสาวขายลอตเตอรี่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ โอ้คนกับนางเอก โอ้ของพ่อเย็นหาใบ้
โอ
ของพ่อใบสุดท้ายดีกว่า คือพ่อโจกับพ่อนนท์ว่าสุดท้ายมันอยู่สุดท้ายว่าซั่น ได้ โอเค
พี่ชิตะ พี่ชิตะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ติมตัวน้อยแซ่บ
ไอคิวไม่กินเหรอ
พ่อไม่ปกติเหมา 10ใบไม่ใช่หรอ
ไม่ทันแล้วลูกพ่อกินหมดแล้ว
พระอาจารย์คะ พระอาจารย์คะ มีสแกนบ่ค่ะ
<laughs> เออขนาดแม่ก็อีกซื้อได้
เดี๋ยวรอสแกนก่อนนะคะผู้ใดบ่มีเงินสดสแกนได้เด้อค่ะ สแกนได้นะจ๊ะเมื่อกี้แต่บ่มีใบสแกนตอนนี้มีแล้วค่ะ
อืม เอฟซี เต็มวัดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณค่ะ
รางวัลที่หนึ่งสิอยู่นำ